แล้วครับผมวันนี้มาเจอรถวัยรุ่นอีกหนึ่งลำนะเป็นรถที่ถือว่า ยอดฮิตณตอนนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าเวฟ แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับนี่ดูไฟท้าย <coughs> ตัวนี้นะที่ก็ไปทำสองระบบนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนผมก็ยังไม่เคยเห็นแบบ ใกล้ๆแบบนี้นะใกล้ๆแบบนี้ งานนี้ก็ถือว่าแต่งได้สวยนะ ไม่ไม่ใส่ของรกรุงรังจนเกินไปนะครับ ตอนแรกผมมีความคิดว่าจะซื้อเวฟตัวนี้นะ แต่เรามาดูโครงกันอ๋อนี่ โครงมันออกมานี่เลยเว้ย ก็ยังไม่เคยขับเหมือนกันนะคันนี้ รุ่นนี้ ไม่รู้ว่าขับดีหรือเปล่า มาดูของแต่งในคันนี้กันหน่อยแล้วกัน อันแรกก็เป็น คาร์บอนสีขาว
เก๋ๆนะ
อืม
ตัดแบบไอ้นั่นเลยก็เบี้ย
คาร์บอนสีขาว
ตัดแบบนั้นไม่ไม่ใช่ก็โตเลยตัดเลย เออตัดด้านนี้นู้นออกเลยก็โต
นี่มาดูอะ
เก๋ๆตัดโซ่แบบตัดมันโซ่โซ่ตัดไม่ต้องโต้ตัดโซ่ของแกก็โต้มาตัดถนน
อ๋อ
ใส่โซ่เอาไป
คันนี้ นี่สติกเกอร์ผมไม่ต้องถามห้าสองจักเดิม
ตัดมาตัดก็เจีย ถึงวันเลย
<laughs> รถวัยรุ่นแน่นอน
อ่าเออเรามีชาวบ้าน
ครับสายเบรกเป็นสายถักนะครับของ R Racing Dream It นะครับผมอ่า ล้อเป็นโยโก้
เออดูแล้วกันนะดูแล้ว
แล้วก็จานเป็นจานเดิมนะกัดลายนี่
วันนั้นว่าไม้กันเลย
นำไปกัดลายก็สวยเหมือนกันนะแบบนี้ผมผมว่าชอบผมว่าชอบ
คนมีอยากได้ทำเอง คนแก่ๆวันนั้นนะ
นี่ดูว่า
คนแก่ๆวันนั้นคือว่าทำเองเนี่ยวันวันเนี่ยตัดซื้อ
ผมเลยชอบปั๊มเดิมของตัวนี้มากครับรถรุ่นใหม่ๆมัน
ซื้อไว้ก็
อันเดียว อันนี้ก็ยังเป็นดุมเดิมอยู่นะครับ กระปุกไม้เดิม จุกลมต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นล้อหน้าสิบเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ นี่คันนี้โอ้ดูข้างในดูข้างในครับผม โอ้ไส้ไส้ต่อต่อไอ้ดีสแตนเลสกันนู้บัง บาไปตะ นี่ดูว่านู่นขึ้นไปตรงโน้นเลยเฮ้ยวัยรุ่นเขาแต่งกันจับไว้เดี๋ยวนี้
เออตัดเย็นนี่ก็มี
ป้านกันตัวนี้บ้างนะกับดีได้นะเห็นกว่าแรงอยู่ แล้วก็โหลดแล้วนะครับนี่ตัดตรงนี้ออก แล้วก็โหลดไปแล้วนะครับ <coughs> มันเปลี่ยนอะไรมันเจ้าของรถบังหัวจี้เด้อ เออดินดินแรง
ดินแรงกับเข้ม
คันนี้ก็ลงดินเร่งกับแคมไปแล้วนะ แต่เราไม่ได้เจอเจ้าของก็จะถามหน่อยว่าวิ่งขนาดไหน ก็คันนี้อะไรเดิมเยอะครับอะไรเดิมเยอะ ก็ไม่ค่อยจะน่าจะเน้นแรงอย่างเดียวว่าหมกสายหมกสายหมก รหัสเครื่องตัวนี้อะไรเนี่ย
ใช่
เจ เอ สองหนึ่ง อี
อืม
แล้วก็คันนี้ทำหลุดเตี้ยหลังเตี้ยมาแล้วนะครับ
ไอ้นี่นี่กูโล
หลังเตี้ยหน้าเตี้ยมาแล้วนี่ดูใส่ อ่าสแตนข้างแบบสั้นนะครับ แล้วก็ดู
อันนี้
องศาสวิงอาร์มหลังอ่าจะเห็นเลยว่ามันสั้นนะครับ น้องก็น่าจะไปเปลี่ยนอ่าหูล่างตรงนี้นะฮะทำให้รถมันสั้นลง อ่าเตี้ยลงนะครับ โซ่เป็น ดี ไอ ดี นะครับ สเตอร์หลังสแตนเลสอันนี้น่าจะลงเป็นสเตอร์เล็กแล้วนะผมว่า ดูทรงแล้ว เดี๋ยวดูสิ หลังสามสอง อาจจะเป็น สามสองหน้าหน้าสิบสี่หรือสิบสามประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะ เดาอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทกันดูว่าคันนี้ โอ้โห แล้วก็ต่อแต่งนะครับแล้วเลยแบบ
เออ
อ๋อ
จริงจริงไม่ใช่เลยเรา
ก็แต่ง M Speed Thailand นะคันนี้
ไม่ไหนนะบาง
ล้อหลังก็เป็น น่าจะ หนึ่งสิบสี่อ๋อล้อหลังก็หนึ่งสี่เหมือนกันครับล้อหนึ่งสี่เหมือนกัน
ไอ้นี่หกสาม
อันนี้น่าจะเป็นสไตล์ท่อเดิมแล้วก็พาด้านในใหม่นะ เสียง เสียงเพราะแน่นอน เสียงเพราะแน่นอนลำนี้
เออไอ้นี่หกสองคือ ไอ้นี่หกสองคือนี่นี่
นี่ฮะ น่าจะเป็นค่ายที่ฮอตฮิตสำหรับวัยรุ่นนะ นี่ดูว่า เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็จะซื้อรถที่เป็น อ่ากดสตาร์ทกันเยอะ แบบสตาร์ทเท้านี่ไม่ค่อยเห็นแล้ว อันนี้ก็เป็นกอสแตนเลส รถหัวฉีดเดี๋ยวนี้ก็ทำได้เยอะครับ ลงหัวฉีดลงลิ้นเร่ง เปลี่ยนกล่องหรือ remap กล่องก็ได้นะเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของเห็นคันนี้นะ เข้ามาตอบคอมเมนต์หน่อย เข้ามาตอบคอมเมนต์หน่อย ว่ารถวิ่งเท่าไหร่อยากรู้อยากรู้ ว่าจะตัดสินใจว่าจะซื้ออยู่ดีหรือเปล่า ยางเออหรือบอกซีรีส์ยางอะ ซีรีส์ยางหน้าเป็นห้าสิบ เก้าสิบครับ แล้วก็ล้อหลังเป็น เท่าไหร่เอ่ยหกสิบเก้าสิบอะก็เป็นยางเล็กอะ ตรงยางเล็กอะคันนี้ ก็สายซิ่งหลังถนนแน่นอนนี่ดูทรงรถครับดูทรงรถ เตี้ย เตี้ยกำลังดีเลยครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอีกครั้งหนึ่ง อ้อเบาะด้วยเบาะ โอราชบุรีครับนี่ เบาะบางเชียว
เอาเอาแต่
ปวดตูดแน่นอนอะ อ้ออีกอย่างหนึ่งลืมไปครับ มือลิงหลังนี่ ของหนุ่ย Racing Project ครับสวยมากมือลิงหลังครับสวยมากสวยมาก โอ้ทำเป็นแบบนี้มาโอ้ย หามาใส่ L ดีกว่า เอ้ย L เราต้องใส่แบบนั้นดีกว่า L เรา เอ้ย บังมือเบรกล่างนี่ด้วยแม่ก็มันนะ มือลิงล่างนี่ ดูท่อดูท่อ โอ้มีไฟ สีด้วยด้านหน้า โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นก็ ขอจบการรีวิว เวฟ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม รถทรงสวยมาก